ไม่ใช่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะพี่น้อง จากเมื่อวานเราได้เห็ดตั้งแต่เห็ดระโงกเป็นส่วนมากนะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดระโงกอีกคือเก่าละค่ะ แต่ต้นคลิปเฮาเข้ามาเฮาก็ได้เป็นเห็ดเผิ้งเขาเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งขาลายนะคะ เห็ดเผิ้งนายู แกงแซ่บแกงหวานเนาะค่ะ ถามว่าคนหลายบ่มื้อนี้ ก็หลายคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง หลายกว่ามื้อวานที่สาวแพรวถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ถ่ายรถนะ มื้อนี้แฮ่งหลายคัก <laughs> เอ้า มื้อนี้สาวแพรวก็มากับบ่าวอีทคือเก่าล่ะค่ะ เฮาก็เข้าไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆข้างในนะคะพี่น้อง มื้อเนี่ยเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือมื้อวานบ่เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เห็ดชุดแรกของเฮา เขาเจ้าไต่ลงไปเขาเจ้าก็ได้บักหลายนึงเนาะค่ะ ก็เป็นเห็ดระโงกก็เริ่มบานแน่แล้ว ตูมแน่บานแน่เรื่อยๆนะคะ เป็นธรรมชาติของเห็ดเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ส่งคนก็หลายกว่าเก่า เฮาก็สิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าบ่ ก็เข้าไปลุ้นไปตามกันละค่ะ ไปค่ะ ไข่เห็ดระโงกเหลืองค่ะ โงกเหลืองหรือระโงกขาวพี่น้อง แต่ว่าไข่เห็ดระโงกแท้ๆละค่ะนี่ ถ้าไข่ส่วนนั้นสิเป็นไข่ยาวๆแหลมๆเนาะค่ะ มันแตกต่างกันอยู่เด้ แล้วหม่องนี้มันก็เคยเกิดนะคะ เกิดเป็นเห็ดระโงกขาวละ ลืมมีดค่ะ ก็เลยต้องได้เอาแนวเขี่ยปาดเนาะค่ะ ค่ะ ดอกจูมมัน เคียงนะคะ ลืมมีด นี่แม่งมักเจาะเห็ด ดอกนั่นยับเข้าไปใกล้ๆนะคะ ละโงกเหลืองอีกค่ะ ป๊าด พี่น้อง เมื่อวานนี้คือสิจูมอยู่นะคะ พุ้นน่ะ ข้างในพุ้นก็มีพุ้นน่ะ เมื่อวานคือสิจูมอยู่ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บานเบิดซ้ำค่ะ แพรวสิบ่โบกมันเด้อค่ะ บ่คือมีดเนาะ อันนี้ก็ได้ มีดก็ลืมคักลืมแน่ให้ บานเบิดนี่จากอโลด มันนี่เกิดกันเป็นจุ่มอยู่ แต่สะออน แต่สะออน สะออน หักเอา หักเอาโลด บานเบิด เอามือลกเอาโลดนะคะ ใส่อันนั้นก็บ่ถนัด โอ้ย มดกัดพี่น้อง มดหลายคักค่ะ มดลีนอีกต่างหาก สองอัน สองตูม สองตูมค่ะ เห็ดระโงกขาว เขาเจ้าบ่เห็นค่ะพี่น้อง เหยียบดอกนึงค่ะ สาวแพรวใส่กะต่าแล้วเนาะค่ะ เพิ่นบ่เห็น มันอยู่ในนี่โพด ในพุ่มไม้ อันนี้เพิ่นก็เหยียบลงไปด้วยนี่ค่ะ ทำความสะอาดข้างนอกแล้วค่ะ เผิ้งนกยูงค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงอีกแล้วค่ะ ค่ะพี่น้อง ตูมบักใหญ่เลยค่ะ ขาวอีกจุ่มหนึ่งค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ โอ้ย เห็ดผึ้งแดงขาโกนค่ะพี่น้อง จ้ะ เป็นเงาอยู่นะคะ มีดบ่มีกินมาแบบนี้แหละ ใหญ่ก็ใหญ่ บ่ใหญ่ก็แล้วไปเนาะค่ะ
ใหญ่คือเก่า แต่ว่าใหญ่กว่านี้ขามันโกน
ดอกน้อยๆ มันเป็นดอก ไปค่ะ ไป จ้า หมู่เห็ดผึ้งแดงหมู่นี่จ้ะพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกขาวค่ะ
แม่น
ผึ้งแดงค่ะ อันนี้ขาโกนนะคะ ผึ้งแดงขาโกนครับพี่น้องเนี่ย นี่หันขาตันค่ะ บ่โกน ขาลาย ออกเป็นหมู่ดีดีเลยค่ะ แต่ว่านี่ดอกใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าส่ำนี่แหละพอดีกำลังแกงแซ่บๆ ดอกใหญ่หลายมันก็บ่แซ่บ ขามันโกนพี่น้อง เห็นบ่ มันเริ่มขาโกนแล้วเด้ค่ะนะ เริ่มขาเป็นโกนเป็นเปื่อยแล้วค่ะนะ เห็นบ่ แต่ดอกน้อยๆ มันเริ่มบาน เริ่มโกนเขาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดมันนะคะ มื้อนี้ เคลียร์ขึ้นซ้ำ ไข่เห็ดระโงกค่ะ มีไข่เดียวเลยพี่น้อง ไข่เดียวนะคะ ถามเองตอบเองนะคะ <laughs> ผึ้งแซ่บค่ะ เฮาแย่งปวกเนาะค่ะ ปวกมันแย่งเฮา เฮาแย่งปวกคืน อยู่เป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะค่ะ นี่ แต่สวนฮะ เอา ยับเข้าไปพุ้นเนาะค่ะ เสียงดิ มันคือใบไม้เนาะค่ะ สีนี่ พ้อเห็ดผึ้งแล้วค่ะ แต่ว่าสาวแพรวก็ยำเบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มันก็บ่มีรสชาติขมนะคะ อาจจะหวานนะ ท้องมันขาวดีอยู่ไหม แพรวยำเบิ่งแล้วมันหวานอยู่ค่ะ มันบ่ขมนะพี่น้อง ถ้ามันเห็ดขมเสีย เฮายำเบิ่งน่ะ มันสิขมติดลิ้นเลยเด้อค่ะ มันสิรู้สึกว่าเป็นขมๆนะคะพี่น้อง ก็เห็ดขมแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย จักสิว่าจังไดเนาะค่ะ เอ้า นี่แหละ สรุปคือบ่ขมเด้อค่ะ มันดูเป็นเงาเป็นหมู่อยู่นะคะ นี่กับเข้มกับอันงานของกันดีดี ตัวใหญ่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ มันบ่ดอกเดียวเด้อค่ะ มันหลายดอกอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว แต่แค่นี้เดียวดอกเดียวเนาะ สามสี่ดอกอยู่นะ อันนี้มันกินมันขมค่ะ เห็ดผึ้งขม แรกว่าสิบ่เอานะคะ แต่ดอกงามหลาย เห็ดผึ้งหวานเนี่ย บางคนก็เอิ้นหวาน บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งขม เอิ้นนำคนก็เอิ้นบ่รู้เรื่องนะคะ ถ้าดอกบ่งามแน่สาวแพรวก็ว่าสาวแพรวสิบ่เอาละค่ะ น้องก็เบิ่งติล่ะ ล่อตาล่อใจบักคัก แต่ละดอก อดใจบ่ได้นะคะ เมื่อวานเป็นเห็ดระโงกเต็มตา มื้อนี้สิเป็นเห็ดขมแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งอันนี้มันออกเป็นหมู่นะคะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะ พี่น้อง เป็นจุ่มอยู่ แต่อันซ่อนนะสิเนี่ย นี่ เก็บเห็ดบ่งามนะคะมื้อนี้ ลืมมีด อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้มันเกิดห่างหมู่พี่น้อง หมู่เขาเกิดจุ่มเดียว เกิดออกมาจากหมู่ จ้าพี่น้อง กลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวกับบ่าวอิดแล้วนะคะ มื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ค่ะ ของสาวแพรวก็เกือบเต็มกะต่าเนาะค่ะ ของบ่าวอิดก็กายเคิ่งมาหลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่าของบ่าวอิดสิเป็นเห็ดระโงกกับเห็ดผึ้งแดงเนาะค่ะพี่น้อง ของสาวแพรวก็เห็ดรวมหลายๆชนิดละค่ะ ก็เป็นเห็ด ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดผึ้งกับเห็ดระโงกแล้วเนาะค่ะ เป็นเห็ดหน้าขาว เห็ดกอนี่ก็สิบ่ค่อยมีเนาะค่ะ ถามว่ามีบ่ก็มีอยู่ แต่ก็บ่หลายนะคะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ